โอ้ไกลแล้วเนาะ
โอ้ย สวัสดีเจ้า อยู่กับแพงในสวนนะเจ้าแล้วก็ยายมอนเจ้า
เจ้า สวัสดีเจ้า
ไป
วันนี้สิไปลงหาเก็บผักนึ่งก่อน
วัน
กินน้ำพริกแฮมเมาะ
เก็บผักหนึ่งเจ้า หาเก็บผักหลายชนิดและผักในสวน ผักหนึ่งยายมอนนะเจ้ายายมอนจะเก็บผักหลายชนิดเนาะ
ผักเปียว
คือผักอย่างก็แม่
ผักเปียว
ผักเปียวรสชาติเป็นจะได้แม่ ถ้านึ่งสุกแล้ว
มันมัน มันเนี่ยมันหวานหวาน อร่อยมันเหมือนมีขมเลยเนี่ย กระล้ำ
ผักเปียว
ผักเปียว
เลย
เอาแห่
นี่ผักอย่างก็แม่ไปท่องผัก
เอาแห่นี่ผักหน้าหอย
ผักนาหอย
แต่บ้านอื่นมันผักห้องผักหยำหัวอันนี้ผักหน้าหอย
อันนี้รสชาติเป็นจะได้เจ้าผักนาหอย
มันจะหวาน
อันนี้เป็น
หวานกันนี่ล้ำ
ผักนาหอยอันนี้
อันหนึ่งกับน้ำพริกล้ำขนาดนี้ เนี่ยล้ำเนี่ยผักหน้าหอย
ผักขมเจ้า ผักโขมเนาะผักหมยายมอนน้องผักหม
ผม สมมติ จี กินกันหมดเลย ใบมันสวยทั้งนึง ผักน้องแห ผักนี่แต่ที่กินเนี่ยมันส้ม ผักนี่กินได้อยู่แต่ว่ามันส้ม
จะพักอย่างเจ้าแม่เนี่ย
อันนี้ก็ ผักก้างเนี่ยก็ผักอย่างก็นี่นะ
จำชื่อไม่ได้
แม่จำจืมได้แต่มันส้มกินได้
แต่กินได้แต่มันส้ม
มันส้ม
ส้มก็คือเปรี้ยวนะเจ้า
ส้มมันคือเปรี้ยว ผักหอม เอากระบังเก่า ข้าวเตี๋ยว
ดอกผักพายเจ้าเนาะหรือว่าดอกผักคันจง
อาหาร
ผักอย่างก็แม่
ข้าวเพชรเตาดินแดบ
ผักเพชรเดาดินเด็บๆ ผักกาดเอาก็แม่
กาดให้สัก
อันนี้คืออย่างก็เจ้าผักอย่าง
ผักกาปี
ผักกาดปีรสชาติจะได้เจ้าแม่ ถ้าสุกแล้ว
มันก็ บ่ได้มันเนี่ย <laughs> จางจะตอบจะได้เนาะ กะลำอยู่มันบ่ขม ถ้าเขาใส่นักลำมันจะจ้า ผักชีใส่ก่อนเอาใบมาใส่ ผักติ๋ว
อันนี้ปลาโอ้ยผักปิ๋วอย่างนี้งามเนาะ
งาม
กับปีนอนนี่งามงาม
ไก่กันมดเพราะก็นี่ ก็อยู่ในนี้มด สองสามปุ่น สองสามข้อปุ่นนี่เขาเก็บนึ่งกินเขาก็ต้องกินอ่อนๆ เก็บขายก็จะเยอะ นี่เหรอ
ผักนอกนะเจ้า หรือว่าใบบัวบกเจ้า <laughs> ดอกเหี่ยวแล้ว สโหน่
ยอดมันออก สโหน่น้อยเลี้ยนงาม ดอกไม้งามเจ้า คนบ่งาม เนี่ยมันขึ้นมานี่หรอ หอย เดี๋ยวมันจะเป็นอย่างนะ มันนึ่งมันลำดี
งามเนาะ
เดี๋ยวเหมาะขนาดนั้นเลย
ยอดนี่งามงามเจ้า
มันอุตุดเนาะ มันฟัก เอาแซะหมดเลย
กะหล่ำปลูกเองนะเจ้า
แตกเนาะ
ปลอดสารพิษนะ
<laughs> หวานหวาน เด้อ มันแตกแล้ว แตกแล้ว แตกแล้วนะ แน่นขนาดนั้น ฮะ โอ้ย อย่า ดอกแมง นอก เดี๋ยวก็
ยายหมอเนี่ยนึ่งผักกับหยังเจ้า เนี่ยนึ่งผักกิ๋นกับหยังแม่
นึ่งผักกิ๋นกับหยังอะ ตำกับพริกอ่อง กับหยัง
ตอนนี้ก่ำลังคั่วหยังนี่เจ้า
คั่วจิ๊นเจ้า คั่วจิ๊นหมู
คั่วจิ๊นเนี่ยใด
ตำน้ำพริกอ่องเจ้า โอ้ ไก่แล้วเนาะ จะไปเอาครีมมา
เลยเจ้า กิ๋นข้าวแลงด้วยกั๋นเจ้านี่ กับข้าวเฮาหลายอย่างเลยเจ้า
โอดน้ำพริก โอดน้ำพริก
อันนี้เป๋นน้ำพริกอ่อง เดี๋ยวหมอทำกิ๋น มันเป๋นกับผัก
มันเป๋น
ผักในสวนเฮา
มัน
อันนี้ผักหลายๆ อย่าง
เฮาจะคั่ว กิ๋นเลย กิ๋นเลย เป๋นหยังแล้ว เป๋นหยัง
บ่ใจ้แล้ว
ว่าอาหารมันเนี่ยเนาะ คือแท้
ครับ อันกิ๋นไม่แต่ไรเจอผักนอกเลยเหรอ
แม่ยายมอนไปกำเหมือนไง
โอ้ย พริกอ่องยายมอนมันหอมๆ นะ
ถ้าแพงหยามเดือแพงแล้วไปหลายเลย
เอามาดู
ต้องหา
หอย หอยสกุลหา อู้ ตั๋วเยี่ยมใหญ่ หอยไหนเนาะ โอ้ยทุกคน
ไปมาหอยจากสวนเขาจากเตียวหมดอ่ะ ไม่ได้ว่าบัตรอื่นได้
อืม
ถามยังไม่ก็ ของจริงเขา
นะที่พายกับแม่ของเจ้าตัวเนี่ย นั่นน่ะ ถ้าปุ่มแต่งมันเป็นงามงาม
มาจากจุดแบบ
โอ้ย
เอาละนะเจ้าน้องสำหรับคลิปนี้นะเจ้าก็คงต้องขอฝากคลิปไปเพียงแต่อีเจ้า ขอบคุณทุกการรับชมจนถึงท้ายคลิปนะเจ้าเนาะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีเจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า
เอาเจ้ากุนไปไหนอ่ะ
เอาไปกินน้ำครับ สวัสดีครับนะตั้งหนอก
คุณเอาไม่เอาไฟฟ้าสั่ง
เออแมงจอนมาแล้วนะ
ฉันไป
เออ วัดสินปะ
เจ้ากุนอาจจะชอบหนูขนาดเลยอะ เป็นแท้อร่อยกว่าหนู โอ้ถูกใจ